The Marvel หนังภาคที่ 2 ของฮีโร่หญิงคนแรกของ Marvel ที่ในตอนนี้กำลังเป็นที่พูดคุยกันว่ามันจะรุ่งหรือจะร่วง จนเราอาจจะกล่าวได้ว่ามันเป็นวาระแห่งชาติของคนดูหนังเลยก็ว่าได้ ที่จะไม่ต้องพลาดเรื่องนี้อย่างแน่นอน โดยเส้นทางความเป็นมาของหนังซูเปอร์ฮีโร่พลังหญิงคนแรกของค่ายมาเวลนั้น ทีมงานเจาะจงเลยว่าผู้ที่จะมารับบทกัปตันมาเวลต้องเป็นนักแสดงดาวรุ่งสุดสวยเวอร์อย่าง Brie Larson เท่านั้น Brie Larson คือนักแสดงสาวพราวเสน่ห์มากฝีมือวัย 34 ปี ที่มีผลงานการแสดงมาตั้งแต่วัยกระเตาะ เธอผ่านการแสดงมาแล้วมากมายหลายเรื่อง เล่นมาแล้วหลายบทบาท ถึงเธอจะโด่งดังขึ้นมาอย่างมากจากการรับบทเป็นกัปตันมาเวลในจักรวาลฮีโร่ Marvel Cinematic Universe แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า บทบาทอื่นๆของ Brie Larson นั้นก็น่าดูน่าติดตามไม่ใช่น้อยเลย เอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าบทบาทน่าดูของ Brie Larson นั้น จะมีบทบาทอะไรบ้าง เรามาโบบากันเลยครับ บทบาทลิสสาวเปรี้ยวโยลาดคู่กัดของกลุ่มนางเอก ในหนังเรื่อง Sleepover คืนกรีดสี่สาวโจะ ดาราสาวมากฝีมือในวงการฮอลลีวูดแทบทุกคน ต้องผ่านช่วงเวลาในการเล่นหนังใสๆกันมาก่อน นั่นไม่เว้นแม้แต่นักแสดงสุดฮอตอย่าง Brie Larson ที่แม้ว่าใน Sleepover บทลิสของเธออาจจะเป็นแค่บทสมทบในกลุ่มสาวเปรี้ยว ซึ่งเป็นคู่กัดกับผองเพื่อนฝั่งนางเอก เนื้อหาของหนังก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวหนังออกจะติ๊งต้องตามประสาหนังวัยรุ่น ที่บอกเล่าเรื่องราวของจูลี่ สาวน้อยที่ตัดสินใจจัดปาร์ตี้ชุดนอนกับเพื่อนๆ แต่กลายเป็นว่าพวกเธอต้องเจอกับเรื่องราวโกลาหลตลอดคืน แถมยังต้องรับมือกับสาวป๊อปแก๊งคู่แข่งอีก งานนี้จะจบลงเช่นไร คุณต้องตามไปดู Sleepover ได้รับคำวิจารณ์ค่อนข้างเลวร้ายครับ นักวิจารณ์ลงความเห็นว่านี่คือหนังปัญญาอ่อนแห่งปีอย่างเอกฉันท์ แต่เหมือนฝั่งคนดูที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรื่อง จะไม่ได้จงเกลียดจงชังนัก มันถือว่าเป็นหนังที่ดูเพลินอีกเรื่องหนึ่งเลยล่ะครับ ส่วนในด้านรายได้นั้นก็ทำเงินไปแบบหอมปากหอมคอ ตะมุตะมิทำเงินทั่วโลกไป 10 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง ถ้าใครอยากหาหนังวัยรุ่นดูเพลินๆ และถ้าอยากดูหนังของ Brie Larson วัยละอ่อนแล้วก็ คุณต้องดูเรื่องนี้เลยล่ะครับ บทบาทมอลลี่เทรซี่ สาวป๊อปประจำ high school ในหนังเรื่อง 21 Jump Street หลังจากที่ Brie Larson ไปรับงานทางจอแก้วอยู่นาน 21 Jump Street ก็เป็นหนังที่เปิดโอกาสให้เธอได้มีโอกาสเผยเสน่ห์ความน่ารักสดใส ในบทมอลลี่เทรซี่สาวป๊อปประจำ high school ที่อาจจะมีเอี่ยวกับกลุ่มนักค้ายาเสพติดใน high school ถึงแม้ว่าบทบาทในเรื่องนี้จะเป็นบทเล็กๆ แต่ด้วยความสวยน่ารักของ Brie Larson ก็สามารถสะกดคนดูให้หลงรักเธอได้ไม่ยาก 21 Jump Street ก็เป็นหนังที่จะเล่าเรื่องราวของชมิดและเจนโกอดีตคู่กัดสมัยมัธยมที่ต้องมาจับมือเป็นคู่หูตำรวจ ซึ่งทั้งคู่ต้องปลอมตัวไปเป็นนักเรียนมัธยมปลาย เพื่อสืบหาเอเย่นค้ายาเสพติดในโรงเรียน high school เมื่อมีโอกาสได้ย้อนวัยระลึกความหลังเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ทั้งสองจึงจัดเต็มแบบไม่มียั้งแต่ไม่ใช่เรื่องงานนะ เรื่องความบ้าบอคอแตกของทั้งคู่มากกว่า บทบาทเมสันวิเวอร์ ช่างภาพสาวที่ได้เข้าร่วมภารกิจในการสำรวจเกาะกะโหลก ในหนังเรื่อง Kong Skull Island คองมหาภัยเกาะกะโหลก แน่นอนว่าหลังจากนักแสดงสักคนคว้ารางวัลออสการ์ พวกเธอก็จะเนื้อหอมเป็นพิเศษ Kong Skull Island คือหนังระดับบล็อกบัสเตอร์ที่ Brie Larson รับบทเป็นเมสันวิเวอร์ ช่างภาพข่าวแผนกสืบสวนที่ได้ร่วมภารกิจในการสำรวจเกาะกะโหลกเกาะลึกลับกลางมหาสมุทรแปซิฟิกตามตำนาน แต่เมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงเกาะกะโหลก เธอก็ต้องมาพบกับเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เรื่องราวที่จะท้าทายสัญชาตญาณและจรรยาบรรณในการเป็นนักข่าวของเธอ Kong Skull Island เป็นหนังฟอร์มยักษ์ว่าด้วยการหยิบเอาคิงคองมาดัดแปลงใหม่ให้อยู่ภายใต้จักรวาลสัตว์ประหลาดของค่าย Warner Picture ถึงแม้ว่าคำวิจารณ์จะออกมากลางๆ แต่ความสนุกตื่นเต้นของเนื้อเรื่องและความใหญ่ของคอง มันก็ทำให้ Kong Skull Island ทำเงินทั่วโลกไปถึง 568 ล้านเหรียญสหรัฐเลยล่ะครับ ซึ่งถือเป็นหนังที่ทำรายได้สูงที่สุดของ Brie Larson เลยก็ว่าได้
โอ้โหสุดยอดจริงๆ Brie Larson นี่สวยมากเลยครับ
บทบาทจอย สาวดวงซวยที่ถูกขังในชั้นใต้ดิน ในหนังเรื่องรูมขังใจไม่ยอมให้ไกลกัน นี่คือผลงานเปลี่ยนชีวิตของ Brie Larson เพราะการรับบทเป็นจอย เด็กสาวที่ตั้งใจจะเดินเข้าไปช่วยเหลือสุนัขที่ได้รับบาดเจ็บ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอถูกจับมาขังไว้ในห้องเก็บของชั้นใต้ดิน เพื่อเอาไว้เป็นเครื่องบำบัดความใคร่ทางเพศ จนเธอนั้นท้องและให้กำเนิดลูก จอยได้พยายามสร้างโลกทั้งใบในห้องแคบๆขึ้นมาให้เด็กน้อยได้เรียนรู้ เพราะเธอกับลูกไม่สามารถออกไปไหนได้เลย จอยและลูกได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อหนีออกจากที่คุมขังนี้ให้ได้ นั่นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของสองแม่ลูกไปตลอดกาล เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า Brie Larson นี่แหละคือ the แบกของหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องเลย เพราะเธอทั้งถ่ายทอดอารมณ์ของคนเป็นแม่ที่ต้องปกป้องลูกจากความโหดร้าย และการรับมือกับสภาพอารมณ์อันแปรปรวน ตลอดความยาวกว่า 2 ชั่วโมง การแสดงของ Brie Larson คือหัวใจของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ และบทบาทนี้เองทำให้เธอคว้ารางวัลจากเวทีใหญ่ๆในปีนั้น ไม่ว่าจะเป็นเวทีออสการ์หรือเวทีลูกโลกทองคำซึ่งเธอก็ได้รางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมไปครอง
ที่รักนี่เก่ง ที่รักนี่โคตรเก่งเลยนะ
บทบาทลินดา นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกาที่ถูกส่งตัวไปยังประเทศอินเดีย ในหนังเรื่อง Basmati Blue ในเรื่องนี้ Brie Larson จะรับบทเป็นลินดา นักวิทยาศาสตร์สาวสวยชาวอเมริกัน ที่ถูกส่งตัวไปยังประเทศอินเดีย เพื่อขยายพันธุ์ข้าวที่มีการปรับปรุงพันธุกรรม ลินดาไม่รู้เลยว่าการขยายพันธุ์ครั้งนี้ คือการทำลายอาชีพของเหล่าเกษตรกรในอินเดีย จากชาวตะวันตกที่ไม่ประสีประสาสู่การทำความเข้าใจชาวอินเดียพื้นเมือง เรียนรู้วิถีชีวิต และตกหลุมรักชายหนุ่มรูปงามในเวลาต่อมา ที่สำคัญหนังเรื่องนี้เป็นหนังโรแมนติก musical อีกต่างหาก Basmati Blue เป็นหนังที่ไม่ได้เข้าฉายในประเทศไทยนะครับ แถมคำวิจารณ์ของหนังค่อนข้างย่ำแย่ มีหลายคนกังขาถึงการร้องเพลงของ Brie Larson ว่าเธอร้องเพลงได้แค่คีย์เดียว
แม้ว่าเธอจะเป็นนักร้องมาก่อนก็ตาม
แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าใครมีโอกาสได้ลองดูหนังเรื่องนี้ ก็อาจจะพบว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ บทบาทเจนเน็ต นักเขียนข่าวซุบซิบดาราที่กำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่ม ในหนังเรื่อง The Glass Castle ในเรื่องนี้ Brie Larson ต้องมารับบทบาทถ่ายทอดเรื่องราวของเจนเน็ต นักเขียนข่าวซุบซิบดาราที่กำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่ม แต่ครอบครัวสุดเพี้ยนของเธอกลับเป็นปัญหาสำคัญ ถึงแม้ว่าเจนเน็ตอยากผลักไสครอบครัวของเธอขนาดไหน แต่ด้วยความทรงจำระหว่างเธอกับพ่อขี้เมา แม่ศิลปินไส้แห้ง และพี่น้องที่เคยละหกละเหินย้ายบ้านไม่เคยอิ่มท้อง แต่อบอุ่นหัวใจ ก็มีความหมายและความผูกพันกับเธอมาก นั่นทำให้เจนเน็ตต้องเลือกระหว่างการมีความสุขกับคนรัก หรือเธอจะต้องกลับไปหาครอบครัว ในเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ Brie Larson ดูสวยมากเลยล่ะครับ
แต่เธอก็สวยตลอดเวลาอยู่แล้วนะ
บทบาทแครอนแดนเวอร์สหรือกัปตันมาเวลฮีโร่สาวทรงพลังในจักรวาลฮีโร่ Marvel Cinematic Universe ไม่เคยมีใครคาดคิดว่า Brie Larson นักแสดงสาวที่มักรับบทดราม่าหนักๆจะมารับบทเล่นหนังฮีโร่ ซึ่งการรับบทฮีโร่ครั้งแรกของเธอก็ได้รับบทฮีโร่หญิงสุดแกร่งกับหนังฮีโร่ของเธออย่างหนังเรื่องกัปตันมาเวล The Marvels และหนังรวมฮีโร่อย่าง Avengers Endgame เรื่องราวของกัปตันมาเวลก็จะเริ่มเล่าเรื่องราวของแครอนเดเวอร์ผู้ที่ชะตาชีวิตผกผันกลายเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลที่ต้องมาช่วยเหลือผู้คนทั้งจักรวาลที่ได้รับผลกระทบจากสงครามอวกาศของสองเผ่าพันธุ์และในหนังภาคที่ 2 อย่าง The Marvels เองกัปตันมาเวลก็ต้องเข้าต่อสู้กับพวกชาวครีแถมยังต้องดูแลฮีโร่รุ่นใหม่อีก งานนี้กัปตันมาเวลจะพาคุณไปพบกับการผจญภัยครั้งใหญ่ในอวกาศอันกว้างใหญ่พร้อมกับพวกพ้องของเธอขอบอกเลยว่า Brie Larson ที่รับบทเป็นกัปตันมาเวลนั้นเท่และสวยมากๆหุ่นดีแบบสุดๆผมเลยอย่างชอบเธอเลย บทบาทเกรซสาวที่เป็นเหมือน safe zone ของเหล่าวัยรุ่นมากมายปัญหาในหนังเรื่อง Short Term 12 ชีวิตไม่ดีที่ดี เพราะเราทุกคนล้วนมีบาดแผลในใจและบางทีแผลเหล่านั้นไม่เคยจางหายไปเลย Short Term 12 เป็นหนังสั้นที่ต่อยอดมาเป็นหนังยาวในปี 2013 โดยในเรื่องนี้ Brie Larson จะรับบทบาทเป็นเกรซสาวที่ทำงานอยู่ในศูนย์บำบัดและช่วยเยียวยาจิตใจของเหล่าวัยรุ่นที่มีปัญหากับครอบครัวเธอเป็นเหมือนกับ safe zone ของเหล่าวัยรุ่นที่มีปัญหาเลยก็ว่าได้ หนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวถึงที่พักอาศัยของเหล่าเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหากับครอบครัวเป็นสถานที่กึ่งบำบัดช่วยเยียวยาจิตใจของเด็กเหล่านี้จากผลข้างเคียงที่ได้รับจากทางบ้านซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ถูกมองว่าเป็นที่ของเด็กมีปัญหาด้วย เกตที่ทำงานอยู่ที่นี่ต้องเป็นที่รับฟังและ safe zone ของวัยรุ่นเหล่านี้ให้ผ่านพ้นวันคืนอันเลวร้ายไปให้ได้ หนังเรื่องนี้จะพาเราไปสำรวจสภาพจิตใจของตัวละครทีละนิดนั่นรวมไปถึงเกตที่ดูแลเด็กเหล่านี้ด้วยเช่นกัน บทบาทคิดสาวสวยที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างแต่มีความฝันว่าอยากเลี้ยงม้ายูนิคอร์นในหนังเรื่อง Unicorn Store ยูนิคอร์นขายฝัน ในเรื่องนี้ Brie Larson จะรับบทเป็นคิดสาวที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเรียนศิลปะก็ลาออกงานการก็ไม่มีทำอาศัยอยู่บ้านของพ่อแม่ไปวันๆมีเพียงสิ่งเดียวที่ฝังใจเธอมาตลอดคือเธออยากเลี้ยงม้าในตำนานอย่างยูนิคอร์น
เอาจริงดิ
แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้รับบัตรเชิญปริศนาที่จะทำให้ความฝันในวัยเด็กเป็นจริงเมื่อมันนำเธอไปสู่ร้านขายยูนิคอร์นที่ไม่น่ามีอยู่จริงเพียงแต่พ่อค้ายูนิคอร์นมีเงื่อนไขสำคัญที่เธอต้องทำให้ได้ก่อนจะเป็นเจ้าของม้ายูนิคอร์น เอาจริงๆลึกๆแล้วเธอก็รู้ว่าอาจจะโดนต้มตุ๋นอยู่ก็ได้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะเธอจะไม่ลองเสี่ยงหน่อยเหรอ ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คงจะเป็นการที่ Brie Larson เป็นทั้งนักแสดงนำและเป็นทั้งผู้กำกับนี่แหละครับ แถมเธอยังได้เล่นหนังกับนักแสดงยอดฝีมืออย่างซามูเอล แจ็กสันอีกต่างหาก ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Brie Larson ต้องไม่พลาดเรื่องนี้เลยครับ บทบาทเทส ลูกสาวของมิสเตอร์โนบอดี้ในหนังเรื่อง Fast X เร็วแรงทะลุนรก 10 ในที่สุดความตั้งใจของ Brie Larson ที่อยากเข้าร่วมจักรวาล Fast ก็เป็นเรื่องจริง เมื่อใน Fast X หนังตระกูล Fast ภาคที่ 10 Brie Larson ได้เข้ามาร่วมก๊วนครอบครัว โดยเธอได้รับบทบาทเป็นเทส ลูกสาวของมิสเตอร์โนบอดี้ที่มาช่วยครอบครัวของดอมบู๊ระห่ำมันกระจาย มันเป็นหนังอีกเรื่องครับที่ Brie Larson ได้โชว์ท่าบู๊เท่ๆ ถึงมันจะไม่ได้มีมากมายก็เถอะ <laughs> ฮ่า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  Brie Larson ยังเผยอีกว่า เธอเชื่อมั่นในมรดกที่พ่อของเธอสร้างเอาไว้ ซึ่งเป็นการยืนยันร่วมกับดอมและครอบครัวทอเรโต รวมถึงการต่อสู้เพื่อสิ่งนั้น ดอมรู้ดีว่าเธอมีจิตใจที่เข้มแข็ง และนับถือเธอที่อุตส่าห์มาคุยกับเขา และต้องการจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ สิ่งที่เขาขอจากเทสคือการทดสอบราวกับว่า ต่อให้มันเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ เธอก็จะทำมันให้สำเร็จให้ได้ นั่นแหละคือครอบครัวตลอดไป นี่แหละครับ 10 บทบาทน่าดูน่าติดตามของ Brie Larson ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน เธอก็โปรยเสน่ห์ชวนหลงใหลได้อย่างน่าอัศจรรย์ บทบาทดราม่าก็ทำเอาน้ำตาร่วง บทวัยรุ่นก็เปรี้ยวซ่าจี๊ดจ๊าดได้ใจ บทบู๊ก็โคตรมัน แอคชั่นระห่ำมันกระจาย ทุกๆ บทบาทที่เธอได้รับ เธอถ่ายทอดมันออกมาได้เป็นอย่างดี แถมความสวยเซ็กซี่ยังขยี้ใจได้อีก ถือได้ว่า Brie Larson เป็นนักแสดงสาวอีกคนที่อยู่ในดวงจิตดวงใจของผู้ชมทั่วโลกเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
เสฮ่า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 